สวัสดีค่ะ พวกเรา DIDIxDADA ค่ะ
ตัว SECRET ของหนูนะคะ ชอบคนที่สูงกว่า แล้วก็มีเป้าหมายในชีวิตค่ะ
ตัว SECRET ของหนูนะคะก็เป็นคนที่มี passion ละกันค่ะ แล้วก็เอาใจใส่ดูแล แล้วก็สีน้ำตาลจมูกแดงค่ะ ลาบูบู ก็ต้องหลับแบบไม่ฝันอยู่แล้วค่ะ
แต่ว่าถ้าฝันก็ขอให้ฝันถึงเธอค่ะ ค่ะก็ขอฝากเพลงของพวกเรานะคะ หลับไม่ฝันนะคะ สามารถรับชมได้ที่ช่อง YouTube Lit Entertainment นะคะ
และสามารถฟังเพลงได้ทุกช่องทางสตรีมมิ่งเลยนะคะ แล้วก็สามารถเต้น challenge ใน TikTok นะคะ hashtag หลับไม่ฝัน challenge นะคะ
Three, two, one.
ขอให้หลับไม่ฝัน ถ้าฝันก็ขอให้ฝันถึงฉัน ขอให้หลับไม่ฝันคนดี พรุ่งนี้เราจะได้รีบคุยกัน ไปดูกันเยอะๆนะคะ ฟังเพลงเรากันเยอะๆนะคะ วู้หลับไม่ฝัน วู้